สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งนะคะ กับช่วงบ่ายวันที่ 12 เมษายนค่ะ 2525 นะคะ พบกับ Channel เทรดปันสุขนะคะ โดยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะถือตรงกับเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานะคะ ก็คือวันสงกรานต์นั่นเอง และหลายท่านก็คงจะ หยุดยาวนะคะ พักผ่อนที่บ้านกับครอบครัวนะคะ หรือบางท่านอาจจะกำลังเดินทางค่ะ กลับไปเยี่ยมเยือนญาติพี่น้องนะคะ หรือกลับบ้านเกิดของเรานั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วันหยุดพักผ่อนนี้อย่างมีความสุขกันทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็น topic นะคะสำหรับ เทรดเดอร์มือใหม่นะคะ EP แรกนะคะ 5 สิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่ไม่รู้ถือว่าพลาดนะคะ คุณแม่ก็ขอคนละ1ไลค์ค่ะ กดติดตามกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เทรดปันสุขของเรานะคะ ได้ทำคอนเทนต์นะคะ เรื่องความรู้ทักษะต่างๆนะคะ ทางด้านการเทรดและก็การลงทุนเนาะ มาแบ่งปันกันในสายอาชีพของเรานะคะ พร้อมเติบโตไปด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ 5 สิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่ไม่รู้ถือว่าพลาดมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะ แน่นอนนะคะ สิ่งแรกที่สำคัญนะคะ เป็นสิ่งแรกที่สำคัญ เลยนั่นก็คือทำไมต้องเป็นนักเทรดเดอร์ใช่ไหมคะ ทั้งที่ อาชีพเนี้ยคุณแม่มองว่ามีความเสี่ยงในระดับที่สูงมากเลยทีเดียว ที่ท่านอาจจะล้มลุกคลุกคลานนะคะ ระหว่างทางกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเช่นเดียวกับคุณแม่นั่นเองนะคะ ซึ่งกว่าจะเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 6 จดจำได้ทุกเส้นทางที่ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ออกทะเลบ้างนะคะ ไปล่องเรือแหวกว่ายในทะเลอยู่นานเลยนะคะ กว่าจะว่ายวนกลับมาได้นะคะ นั่นก็ ร่วงเลยเข้ามาปีที่ 6 แล้วนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าคุณแม่เองก็เช่นกันนะคะว่า ทำไมสุดท้ายถึงเลือกที่จะต่อสู้นะคะ ยืนหยัดกับสายอาชีพนี้ นั่นก็เพราะว่านะคะเทรดเดอร์ค่ะ สามารถสร้างรายได้โดยการเทรดทำกำไรอย่างไม่จำกัดนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่ตัวคุณแม่เองเนี่ย พยายามที่จะต่อสู้กระเสือกกระสนเอาตัวรอดนะคะ ยืนหยัดกับเส้นทางสายอาชีพนี้นะคะ ต่อไปก็คือเทรดเดอร์ค่ะ สามารถบริหารจัดการเวลานะคะ และรายได้ด้วยตนเองนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องให้ใครมาคอยจัดการให้เราเลยนะคะ เราสามารถ management รายได้ของเราด้วยตัวของเราเอง ตัวนี้เป็นตัวที่คุณแม่ชื่นชอบมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะเทรดเดอร์นะคะไม่จำเป็นเลยค่ะต้องอยู่หรือปฏิบัติตนภายใต้คำสั่งใครแล้วก็อำนาจใครนะคะซึ่งมนุษย์เงินเดือนหลายๆท่านคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าเพื่อนๆนะคะสมาชิก FC ทุกท่านเนี่ยก็แน่นอนว่า รวมถึงตัวคุณแม่เองก็เช่นกันนะคะเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะมามากกว่า 20 ปีทราบนะคะว่า โอเคเราอยากมีรายได้เราอยากมีเงินเดือนนะคะเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎนโยบายขององค์กรนั้นๆอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะแต่ว่าอาชีพนี้ ตรงกันข้ามนะคะแต่ว่าเราก็ต้อง อยู่ภายใต้วินัยและก็การบริหารจัดการของตนเองนะคะไม่ต้องไปอยู่ภายใต้อำนาจใครนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เทรดเดอร์สามารถใช้ และให้เวลากับครอบครัวได้อย่าง ตามต้องการนะคะโดยที่เราไม่ต้องรอวันหยุดนะคะ one day off per week นะคะกว่าจะได้หยุดกว่าจะถึงเวลา day off วันอาทิตย์ทีเราก็ low battery ไปแล้วนะคะซึ่งใช้พละกำลังเต็มที่ในการหาเงินทำงานเต็มที่ในองค์กรแล้วเราแทบที่จะไม่เหลือใช้คำว่าที่จะไม่เหลือนะคะแบตเตอรี่ ให้กับครอบครัวนะคะไม่เหลือเวลาให้กับครอบครัวก็อาจจะมีค่ะแต่ว่าอาจจะมีน้อยมีในระยะเวลาที่จำกัดนั่นเองเนาะ สุดท้ายค่ะที่คุณแม่ชอบที่สุดนะคะก็คือชอบที่สุดที่เลือกเดินสายอาชีพนี้นั่นก็คือเทรดเดอร์นะคะไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องลงทุนในจำนวนเงินที่สูง เพื่อแลกกับผลกำไรที่สูงกว่าเสมอไปนะคะนั่นหมายถึงว่าเทรดเดอร์เนี่ยสามารถบริหารเงินทุนนะคะจากจำนวนก้อนเล็กนะคะจนสามารถที่จะเติบโตเป็นก้อนใหญ่ได้นะคะด้วยสิ่งสำคัญก็คือด้วยเทคนิคค่ะด้วยทักษะ ความรู้ความชำนาญนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ คุณแม่ต้องรู้นะคะถ้าไม่รู้เนี่ยถือว่าพลาดในการที่ เราจะก้าวมาในสายอาชีพนี้เราต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะว่า ใช่ทิศทางของเราหรือไม่เนาะอันนี้คุณแม่ก็มาแบ่งปันกันนะคะ ต่อไปค่ะสิ่งที่2นะคะที่เทรดเดอร์มือใหม่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะเราไปต่อกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าสิ่งแรกที่เทรดเดอร์มือใหม่ห้ามพลาดคืออะไรนะคะ ต่อไปก็คือสิ่งที่2ค่ะที่สำคัญนะคะที่เทรดเดอร์มือใหม่ห้ามพลาดและต้องรู้นะคะ นั่นก็คือเทรดเดอร์กับนักลงทุนค่ะต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วคุณล่ะคะระหว่าง2อาชีพนี้แบบไหนที่เหมาะกับคุณไปดูกันเลยค่ะ นักลงทุนนะคะหรือที่เราจะได้ยินคำว่า investor นะคะนั่นจะเน้นที่การซื้อถูกเพื่อขายแพงนะคะ แบบนี้จะถือไว้เพื่อทำกำไรระยะยาวค่ะดังนั้นแน่นอนค่ะว่า นักลงทุนเนี่ยจะต้องใช้เงินทุนที่สูงมากพอสมควรนะคะเพราะว่าเขาต้องเข้าทำการซื้อนะคะช่วงที่ถูกแล้วก็ถือไว้ในระยะยาวนะคะเพื่อ ที่จะขายทำกำไรในอนาคตนะคะแล้วก็จะใช้หลักในการวิเคราะห์ค่ะปัจจัยเพื่อจะเป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะของสินทรัพย์และบริษัทนั้นๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าในการวิเคราะห์นะคะจะต้องวิเคราะห์ใน รูปแบบที่ค่อนข้างชำนาญเลยทีเดียวนะคะเพื่อให้มีกำไรในอนาคตเนาะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะก็คือเทรดเดอร์ค่ะเทรดเดอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะนักเก็งกำไรค่ะท่านผู้ชมทั้งซื้อและก็ขายนะคะไม่เน้นการถือสินทรัพย์นะคะเน้น เรื่องการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะหรือการซื้อเป็นถือลักษณะสัญญาค่ะกล่าวก็คือเป็นกลุ่มคนที่สรรหากำไรนะคะได้ทุกสินทรัพย์นั่นเองโดยอาศัยการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะหรือว่า technical analysis นะคะเป็นสำคัญแล้วก็ ดังนั้น นะคะจะเห็นได้ว่านักเทรดเดอร์ค่ะจะสามารถเข้าเทรดทำกำไร ในทุกสภาวะตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้นค่ะ bullish นะคะหรือตลาดขาลง bearish นั่นเองเทรดเดอร์สามารถอาศัยการเข้าทำกำไรนะคะช่วงตลาดผันผวนได้นะคะโดยทักษะนะคะเทคนิคและความชำนาญนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยเราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราชอบและก็เหมาะที่จะเดินสายไหนนะคะระหว่างเทรดเดอร์หรือนักลงทุนนะคะ เทรดเดอร์ vs Investor นั่นเอง แน่นอน ถ้าสำหรับตัวคุณแม่เองนะคะซึ่งไม่ได้มีเงินลงทุนมากนะคะ อยากที่จะมีรายได้นะคะที่สามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้เนี่ยค่ะเลี้ยงชีพแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวได้แทนเงินเดือนอย่างสม่ำเสมอนะคะอาชีพเทรดเดอร์จึงเหมาะสมกับคุณแม่ที่สุดค่ะ เอาละเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราเลือกที่จะเดินเส้นทางไหนนะคะ เราก็ไปต่อกันเลยค่ะกับสิ่งที่3นะคะ สิ่งที่ 3 ที่ห้ามพลาดเลยที่เทรดเดอร์มือใหม่ต้องรู้นั่นก็คือสินทรัพย์ประเภทไหนนะคะที่เทรดเดอร์นิยมเลือกทำกำไรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบไปแล้วว่า 2 สิ่งนะคะ 2 สิ่ง สิ่งแรกและสิ่งที่ 2 ที่เทรดเดอร์มือใหม่ห้ามพลาดเนี่ย ต่อไปก็คือสิ่งที่ 3 นะคะ สินทรัพย์นะคะที่เทรดเดอร์นิยมเลือกเพื่อทำกำไรนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ อันนี้เอาเป็นที่นิยมนะคะ โดยการเฉลี่ยนะคะ สิ่งแรกที่เทรดเดอร์เลือก เพื่อทำกำไรนะคะ ก็จะเป็นหุ้นค่ะ หุ้นหรือว่าสต็อกนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม หุ้นเนี่ยมันก็จะมีเขาจะคล้ายๆกับหุ้นค่ะ แต่ว่าเป็นลักษณะนำหุ้นหลายตัวนะคะ มารวมกัน แล้วก็เป็นลักษณะเป็นค่าชี้วัดของเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ตัวที่ 2 ที่เป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ crypto ค่ะ crypto นะคะ หรือ crypto เคอเรนซีเหมือน ที่ทุกๆท่านช่วงนี้ก็กระแสมาแรงนะคะ หลายๆปี ในหลายๆปีย้อนหลังนะคะ อย่างเช่น Bitcoin นะคะ Binance นะคะ Binance Coin ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินทรัพย์ ประเภทที่ 3 นะคะ ที่เทรดเดอร์นิยมนะคะ เพื่อเข้าทำกำไรเนาะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่ 4 สกุลเงินค่ะ Forex นะคะ ตัวนี้ เราก็เทรดเดอร์ก็สามารถเข้าเก็งกำไรจาก อัตราแลกเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้ที่เรานิยมที่จะได้ยิน ในการเทรด Forex นะคะ ซึ่งตัวคุณแม่เองก็มีเทรด ตัวสกุลเงินที่เป็น Forex ด้วยเช่นกันนะคะ crypto ก็มีเทรดบ้างเช่นกันนะคะ เป็นช่วงๆค่ะ ต่อไปค่ะ สินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ สินค้าโภคภัณฑ์ก็จะได้แก่ ประเภทน้ำมันนะคะ น้ำมัน ทองคำ เงิน ทองแดงนะคะ หรือ ประเภทข้าวสาลี ข้าวโพดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทที่ 4 ที่เทรดเดอร์นิยมเข้าเทรดทำกำไรนั่นเองนะคะ โอเค ขอโทษค่ะ เป็นประเภทที่ 5 เนาะ อันนี้ก็คือ สินทรัพย์นะคะ ทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ อันดับ top 5 ดีกว่านะคะ top 5 นะคะ ของสินทรัพย์ที่เทรดเดอร์นิยมเลือกเพื่อเข้าทำกำไรนะคะ ตรงนี้ แต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยค่ะ ก็จะ หุ้นกับดัชนีเนี่ย คุณแม่ก็ มีเข้าเทรดบ้างนะคะ แต่ว่าก็นานๆ เพราะว่าหุ้นกับดัชนีเนี่ย มันก็ใช้ การเทรดในใช้ ทุนที่ค่อนข้างสูงค่ะ ใช้ทุนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็บางครั้งเรามองว่าการเติบโตของเขาเนี่ย การเคลื่อนตัวของเขา การสวิงของเขาเนี่ยค่ะ ใช้เวลานาน บางครั้งเราอยากเทรดระยะสั้น Day Trade อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่ได้ มุ่งเน้นไปที่การเทรดหุ้นหรือดัชนีนะคะ ด้วยที่สำคัญก็คือทุนนะคะ คุณแม่ชอบที่ crypto เช่นกันค่ะ crypto การเคลื่อนตัวของเขามันก็สวิงค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะคะ ความผันผวนของเขาเนี่ยค่อนข้างมีระดับสูง แต่ว่าด้วยความที่เราดู margin ที่ใช้ในการเทรดแล้วเนี่ยค่ะ คุณแม่จะเหมาะกับ ทองคำนะคะ ทองคำหรือ Forex มากกว่านะคะ ซึ่งเงินลงทุนเราไม่เยอะนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่า โอเค เงินลงทุน Margin เราต้องการที่จะลงทุนประมาณไหนนะคะ กี่เหรียญ เราเลือกเทรดตัวไหนแล้วสามารถที่จะทำกำไรให้พอร์ตโตได้ มากกว่า คุณแม่จะมองเน้นตรงนั้น ส่วนตัวคุณแม่เองก็จะเน้นเรื่องการเทรดสินค้าที่เป็นโภคภัณฑ์นะคะ ก็คือทองคำนั่นเองที่ถ้าหากเป็นสินค้ากระแสค่ะ มันจะมีความผันผวนค่อนข้างสูง แล้วก็เทรดเดอร์เนี่ย โอกาสของเทรดเดอร์ก็คือใช้ความผันผวนของตลาดนะคะ ในการเข้าทำกำไรเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ option นะคะ การเทรดสกุลเงิน option เนี่ย คุณแม่ก็จะเทรดเช่นกันนะคะ แต่ว่า ก็จะเทรดน้อยกว่า ทองคำนะคะ ก็จะเทรดน้อยกว่าสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ เพราะว่า option เนี่ย การเทรดคุณแม่มองว่าความเสี่ยงสูงในระดับที่สูงมากๆนะคะ ดังนั้นหากเราบริหารได้จะดีมาก แต่ถ้าหากเราบริหารไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย คุณแม่ก็เลยเลือกสินทรัพย์ที่เทรดแล้วมีความเสี่ยงน้อยกว่านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าสินทรัพย์ที่เทรดเดอร์นิยมเลือกเทรดเพื่อทำกำไรเนี่ยค่ะ สิ่งต่อไปนะคะที่เทรดเดอร์มือใหม่นะคะ อย่างเราไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ 4 ค่ะ ช่องทางการซื้อขายสินทรัพย์นะคะ ทางการเงินนะคะ หรือตลาด OTC นะคะ ช่องทางในการซื้อขายสินทรัพย์เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายช่องทางนะคะ ตรงนี้เราก็ควรที่จะรู้นะคะ แล้วก็ ทราบว่ามีช่องทางอะไรบ้าง แล้วช่องทางไหนที่เหมาะกับเราเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ช่องทางการซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงินนะคะ ที่ เราเห็นหลักๆก็จะมี 2 ช่องทางนะคะ ก็คือ 1 นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ หรือ Stock Exchange นะคะ หรือที่เราอาจจะได้ยินกลต.นะคะ กลต.เนี่ย หรือ ก็จะเป็นนายหน้าโบรกเกอร์นะคะ ที่จดทะเบียนผ่านกลต.อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีก2ก็คือตลาด OTC นะคะ ซึ่งตลาด OTC เนี่ย หรือที่ เราเรียกว่า over the counter market เนี่ยค่ะ จะไม่มีกรรมการกลางนะคะ ที่จะเข้ามาควบคุมการซื้อขายนะคะ จะเป็นการซื้อขายระหว่างโบรกเกอร์นะคะ ผู้ซื้อแล้วก็โดยตรงกับผู้ขายนั่นเองนะคะ ในส่วนของตลาด OTC เนาะ หรือที่ปัจจุบันที่เรานิยมเทรดกันนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นช่องทางการซื้อขายสินทรัพย์นะคะ สิ่งที่ 4 ที่เทรดเดอร์เนี่ย ไม่รู้ถือว่าพลาดนะคะ ก็ได้ 4 ประเภทไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ 5 กันนะคะ สิ่งที่ 5 คืออะไร สิ่งที่ 5 ก็คือเครื่องมือสร้างรายได้นะคะ ทำกำไร หรือ ถ้าในความหมายของเครื่องมือของคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเลือกเปิดพอร์ตกับหลากหลายโบรกเกอร์นะคะ ที่เราสามารถเชื่อถือได้นะคะ เช่นจากประสบการณ์คุณแม่เองก็จะเลือกเทรดกับทาง IQ Option Broker นะคะ เพราะว่า เรารู้จักโบรกนี้ตั้งแต่แรก ครั้งแรกที่เราฝึกฝนทดลองเทรดเนี่ย เราก็รู้จักโบรกนี้เลย แล้วก็ เราสามารถที่จะใช้งานเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆในพอร์ตอะค่ะ คุณแม่มองว่ามันสามารถที่จะใช้งานง่าย แล้วก็มีคู่มือในพอร์ตให้เราศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็มีกลุ่มหลากหลาย มีโค้ชหลายท่านนะคะ ที่เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้หรือปรึกษาได้นะคะ มีทั้งแบบฟรี แล้วก็มีแบบค่าใช้จ่ายนะคะ คุณแม่ก็เลยเลือกเทรดกับ IQ Option Broker มาตั้งแต่นั้นนะคะ จนถึงตอนนี้ก็เข้าปีที่ 6 แล้วเนาะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เทรดเดอร์ ก่อนการเลือกโบรกอะค่ะ ที่จะเปิดลงทะเบียนเปิดพอร์ตเนี่ย สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยก็คือ เรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ ซึ่งคุณแม่เองเนี่ยก็ให้ความเชื่อใจกับทางโบรกนี้ที่เราเทรดมา ค่อนข้างนานนะคะ เรื่องการทำธุรกรรมการเงินนะคะ เราสามารถที่จะเชื่อถือและไว้วางใจได้ว่าสามารถฝากถอนเงินเข้าออกบัญชีได้อย่างรวดเร็วนะคะ หากมันก็จะมีหากกรณีที่พบข้อผิดพลาดหรืออาจจะมีการสุ่ม ตรวจพบความผิดปกติในการทำธุรกรรมครั้งนั้นๆ หรือ พบความผิดปกติของการเทรดของเทรดเดอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่ทางโบรกเองเนี่ยเขาก็ต้อง save ในส่วนของตรงนี้เช่นกันนะคะ เพราะว่าปัจจุบันก็จะมี ลักษณะมิจฉาชีพเข้ามาค่อนข้างเยอะ เราเองก็เช่นกันนะคะที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองให้มากที่สุด ซึ่งวิธีป้องกันของคุณแม่ก็คือถึงแม้ว่าคุณแม่จะเทรดกับทาง IQ Option เนี่ยมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าก็จะไม่ทิ้งเงินไว้ในพอร์ตนะคะ พยายามที่จะ หลังจากการ take profit ออกมาไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็จะพยายามที่จะถอนเงินเข้าบัญชีเรา อย่างสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็คือคุณแม่ฝากเรื่องนี้ไว้นะคะใน EP นี้ แล้วก็หลายคำถามที่คุณแม่เคยผ่านเข้ามาเห็นนะคะ จากในกลุ่มหรือว่าทาง inbox ที่สอบถามเข้ามาก็คือการถอนเงินใช้ระยะเวลานานไหม ถ้าสำหรับมือใหม่อะค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย หากย้อนไปอดีตนะคะ ครั้งแรกที่ถอนเนี่ยใช้เวลาประมาณ 7-10 วันทำการ ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 7-10 วันทำการ แต่พอเราถอนรอบแรกได้แล้วเนี่ย มันก็เร็วขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วก็ 3 วันทำการนะคะ ไม่เกิน 3 วันทำการ จนถึงปัจจุบันนะคะ ที่ของคุณแม่เองจะใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาทีนะคะ 3 นาทีหรือภายใน 24 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ หากไม่ถูกตรวจ พบความผิดปกติในการทำธุรกรรมนะคะ โอเค 5 สิ่งแล้วเนาะ 5 สิ่งแล้วที่เราน่าจะครบแล้วนะคะ 5 สิ่งนี้นะคะ สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ที่จะเข้ามาในสายอาชีพเนี้ย ไม่ควรพลาดนะคะ คือถ้าไม่รู้เนี่ยถือว่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ 5 สิ่งนี้คุณแม่ก็ได้นำมาแบ่งปันนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานให้กับเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ หรือว่าเป็นเทรดเดอร์พาร์ทไทม์นะคะ แล้วก็เทรดเดอร์ฟูลไทม์นะคะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วในส่วนของตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะก่อนจบ EP นี้นะคะ คุณแม่ก็ ขอ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะเข้ามา ในสายอาชีพนี้นะคะ ลองมา ทดลองเทรดเนี่ย คุณแม่ก็จะมีโปรแกรมนะคะ โปรแกรมฟรีนะคะ สำหรับฝึกฝนทดลองเทรดเป็นของ IQ Option นะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ หรือ Facebook นะคะ ที่เทรดปันสุขนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ inbox นะคะ เพื่อรับโปรแกรมฝึกฝนทดลองเทรดฟรีได้เลยนะคะ หากท่านใดที่มีความสนใจเนาะในการที่จะเทรดก็ ตรงนี้ก็สามารถที่จะรับโปรแกรมฟรีนะคะ เพื่อสำหรับการฝึกฝนทดลองเทรดได้เลยนะคะ สำหรับ EP หน้านะคะ EP หน้าเนี่ย คุณแม่จะแบ่งปันในส่วนของ การเปิดพอร์ตนะคะ ก็ยังเป็น EP ในส่วนของมือใหม่หัดเทรดเนาะ คุณแม่จะแบ่งปันในส่วนของการลงทะเบียนเปิดพอร์ตนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานพอร์ตแบบละเอียดนะคะของ IQ Option นะคะ ถ้าหากท่านไหนสนใจก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ เวลาที่คุณแม่อัปเดต ข้อมูล อัปเดตวิดีโอเข้ามาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเข้ามา ติดตาม หรือเข้ามาเรียนนะคะ เข้ามาเรียนรู้นะคะ เข้ามารับความรู้กันได้ฟรีๆ ในทุก EP นะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ